ใคร ต้องสละสิทธิ์ 5,000 บาท มี 3 กลุ่มนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพพบกันวันนี้ 26 เมษายน 2563 ครับ เว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน .com ครับ เมื่อ 25 เมษายน 63 ก็เพิ่มปุ่มสละสิทธิ์ขึ้นมา 1 ปุ่มนะครับ กลุ่มที่จะต้องเข้าไปใช้ปุ่มนี้ มีอยู่ 3 กลุ่มเขาบอกเป็นกลุ่มที่ขาดคุณสมบัติ และเข้าข่ายต้องสละสิทธิ์รับเงินเยียวยา 5,000 มีดังนี้นะครับก็คือกลุ่มที่ 1 กลุ่มพนักงานรัฐวิสาหกิจที่ลงทะเบียนรับเงินเยียวยา 5,000 บาทและได้รับเงิน 5,000 บาทไปแล้วแต่ตรวจพบว่าขาดคุณสมบัติตัวนี้ต้องมากดปุ่มสละสิทธิ์แล้วก็ คืนเงินตามช่องทางนะครับ กลุ่มที่ 2 กลุ่มคนที่ไม่ได้เป็นแรงงาน ลูกจ้างอาชีพอิสระ ไม่ได้เป็นแรงงานนะครับไม่ได้ทำงานไม่ได้เป็นลูกจ้างไม่ได้ประกอบอาชีพอิสระ ก็ไม่มีคุณสมบัติถ้าได้รับเงินไปแล้วก็มาสละสิทธิ์ผ่านเกณฑ์นะครับ ผ่านเกณฑ์รับเงินไปแล้วแต่ไม่มีคุณสมบัติก็ต้องมาขอสละสิทธิ์ 3นะครับ ผู้ ลงทะเบียนและผ่านเกณฑ์ได้รับเงินเยียวยาและเกิดเสียชีวิต พูดง่ายๆว่าได้รับสิทธิ์ได้รับเงิน 5,000 แต่เสียชีวิต อันนี้ทายาทต้องมา กดใช้ปุ่มสีชมพูกดสละสิทธิ์เพื่อ คืนเงินนะครับ ทั้งหมดก็ เป็นรายละเอียดสำหรับ 3 กลุ่มที่จะต้องได้ กดปุ่มสละสิทธิ์ และคืนเงินเยียวยา 5,000 ครับ สวัสดีครับ